ดาผู้ที่มีศรัทธาต้องศรัทธาในการพ้นทุกข์ศรัทธาในคำสอนพระพุทธเจ้าศรัทธาในแนวทางแห่งการปฏิบัติที่ถูกต้องไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเป็นอริยบุคคลออกจากวัฏฏะสงสารเข้าสู่การเป็นผู้ที่พ้นทุกข์นี่ก็จะต้องศรัทธาในพระรัตนตรัยศรัทธาในวิธีการคำสั่งสอนจะต้องเป็นผู้มีวิริยะความเพียรจะต้องเป็นผู้มีสติเป็นผู้มีปัญญาเป็นผู้มีสมาธิตั้งมั่นจนกระทั่งเกิดเป็นพลังที่เรียกว่า อินทรีย์ทั้งห้าพละทั้งห้าต้องเกิดเป็นความยิ่งใหญ่เป็นผู้ที่จะต้องมีเรี่ยวมีแรงหลายคนนั้นอาจจะมีศรัทธาแต่ศรัทธาที่อ่อนแอหลายคนก็มีความวิริยะแต่วิริยะที่ไม่มีกำลังวังชาเป็นวิริยะเป็นเพียงแค่ขอให้ทำไปทีทำผ่านไปไปวันๆนั่นไม่ได้เป็นพลังงานยิ่งใหญ่เป็นผู้ที่มีปัญญาก็ไม่ได้พิจารณาอย่างแยบคายไม่ได้มีความรู้อย่างลึกซึ้งเป็นผู้มีสมาธิเรียกว่ามีจิตตั้งมั่นแต่ก็ไม่ได้มีความแน่วแน่เข้มแข็งในจิตใจเป็นผู้มีสติสติก็ไม่แหลมคมดังนั้นเมื่อมีหังครบแล้วเหมือนอาวุธที่ครบแล้วเราจะต้องฝึกฝนกำลังให้เกิดขึ้นให้เป็นผู้มีพละพละนี่เป็นความสำคัญเหมือนเรามีมีดที่แหลมคมแต่เราไม่มีแรงยกไม่มีแรงเชือดไม่มีแรงเฉือนไม่มีแรงที่จะฟันเราก็จะไม่มีวันชนะศัตรูการที่จะชนะศัตรูได้ฆ่าศึกได้จะต้องมีอาวุธที่แหลมคมนอกจากอาวุธแล้วจะต้องมีกำลังที่กำลังวังชาที่มากมายสามารถที่จะกำจัดอาสวะกิเลสได้